เย้สวัสดีจ้ะวันนี้ฝากของแพงเลยนี่ คุณคุณจะบอกคุณให้ว่าหน้าตาเขาเรียกว่าก่อนจูนกับหลังจูนเป็นยังไงนี่เอามาให้ดูหน่อยดิแอดอ้าวเอาตัวอย่างมาให้ดูหน่อย นี่เขาเพิ่งถ่ายสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้เพิ่งนั่งสมาธิจูนซอสกันไปหมาดๆเลยนะ หมาดๆแพรบๆเลยนะอ้าว
น่ารักมาก
หมาดๆยังไม่ได้ตากเลยเนี่ย
<laughs> แล้วดูดิหน้าตาใสกิ้งกันเลยนะแต่ละคนนะฟินเลยนะวันนี้ฝากของแพงเลยจำไว้นะถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปขึ้นสวรรค์แล้วเนี่ยหน้าเปลี่ยนทันทีเลยแล้วเซลล์ทุกอย่างเนี่ยถูกซ่อมแซมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนี่ดูหน้าเขานี่เขาเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เลยเนี่ยโอ้โห
สดใหม่ แล้วหน้าเลือดฝาดเลยนะ
นี่หน้าตอนก่อนมานะเนี่ยนี่หลังมาเห็นไหมล่ะแล้วนี่คือสิ่งที่เขา manifest ได้คือเขาก่อนมาที่นี่เนี่ยเขาอยากไปเห็นอยากได้ดอกไม้ใช่ไหมที่อเมซอนแล้วก็มารอบสดปุ๊บเจอกันเลยนี่คุณครูจัดให้เลยเป็นดอกนี้เลย
เออดิดอกเดียวกันเลยซอจัดให้เลย
โอ้โห เป็นไงแอด
ไม่มีอะไรบังเอิญเลยอ่ะ
เอ
สิ่งที่ทรายออกมาไวมากเลยนะเพราะว่าพี่แอดมามาเปิดรับด้วยไง
อ หน้าเด็กขึ้นด้วยอ๋อ